รถถังแบบเรโน อาร์ สามสิบห้า สำหรับรถถังที่กองทัพฝรั่งเศสมีประจำการจำนวนมากที่สุดเกือบ สองพัน คัน ในสมรภูมิฝรั่งเศส คือรถถังเรโน อาร์ สามสิบห้า ซึ่งเพิ่งประจำการเมื่อ ห้า ปีก่อนเกิดสงคราม คือในปี คศหนึ่งเก้าสามห้า มันเป็นรถถังที่มีความทันสมัยแบบหนึ่งของฝรั่งเศส และของยุโรปในขณะนั้นเลยก็ว่าได้ รถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีระบบการสะท้อนที่ดีเยี่ยม มีเครื่องยนต์ที่วางใจได้ แม้จะทำความเร็วได้เพียง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็มีเกราะหนาถึง สี่สิบ มิลลิเมตร ด้วยประสิทธิภาพที่น่าชื่นชมของรถถังเรโน อาร์ สามสิบห้า ทำให้มีชาติต่างๆ สั่งซื้อรถถังรุ่นนี้ไปประจำการในกองทัพของตน ได้แก่ โปแลนด์ โรมาเนีย และยูโกสลาเวีย อย่างไรก็ตามข้อเสียเปรียบของรถถังรุ่นนี้ คือการติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องสั้น ขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่ผลิตมาตั้งแต่ คศหนึ่งเก้าหนึ่งแปด หรือเมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลง ด้วยปืนใหญ่ที่มีขนาดเล็ก จึงทำให้ประสิทธิภาพในการต่อสู้กับรถถังด้วยกันเองลดน้อยอย่างมาก อย่างนี้รถถังเรโน อาร์ สามสิบห้า ยังมีพลประจำรถเพียงแค่สองนาย ที่ต้องทำหน้าที่หลายอย่างในเวลาเดียวกัน เช่นเดียวกับรถถังฝรั่งเศสแบบอื่นๆ ส่งผลให้เมื่อเข้าสู่สมรภูมิกับเยอรมันรถถังเรโน อาร์ สามสิบห้า จึงเสียเปรียบอย่างมาก ถูกรถถังเยอรมันโอบล้อมและต้องยอมจำนน ทำให้รถถังเรโน อาร์ สามสิบห้า ถูกยึดในสภาพที่ยังใช้งานได้ดีเป็นจำนวนมาก กองทัพเยอรมันจึงได้รถถังรุ่นนี้ใช้ในกองทัพของตน และในปี หนึ่งเก้าสี่สาม ป้อมปืนของมันถูกถอดออกเพื่อนำไปทำป้อมปืนป้องกันชายฝั่งในโครงการกำแพงแอตแลนติก โดยหล่อป้อมปืนให้ติดแน่นกับแท่นคอนกรีต ส่วนตัวฐานของรถถังนำไปดัดแปลงเป็นรถปืนใหญ่อัตราจร โดยติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร หรือติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรแทน อาวุธหลักของรถถังเรโน อาร์ สามสิบห้า ปืนใหญ่ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร แอล ทับยี่สิบเอ็ด เอส เอ สิบแปด อาวุธรอง ปืนกล เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร เอ็ม เอ ซี สามสิบเอ็ด ไรเบิล เครื่องยนต์เบนซินเรโน วี สี่ แปดสิบสอง แรงม้า